ยีราฟ เย็ดเค ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเอาดิ ว้ายสิงโตครับผมมาดู โบบาจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อลังการงานสร้างที่มาเลยคนดู สองร้อยแปดสิบเก้า โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกม Safari Wilds นั่นเองนะครับผมมาดู ทุนสามร้อยนะฮะก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม let's go นะครับผมมา เปิดแรกยังเงียบนะฮะไม่เป็นไรนะครับผม โอเครู้เรื่องคือเพื่อนแตกกันไปนะครับผมมาดูโอ้โห แล้วยังไงก็ดูสวยอย่างนั้นแหละนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โห ของแท้โอ้โห เจ็ดร้อยยี่สิบบาท คนดู จ้า เกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยคนดูทุกท่านนะครับผม โคตรโหดโคตรอลังนะครับผมมาดูแปดร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมมาดูทุกท่านนะครับผม เอาแล้ว scatter ยังไงนะครับผมท่านผู้ชม เอ้ย โอ้โหเรียบร้อยครับผมมาดูทุกท่านนะครับผม มากันแบบตึงๆกันเลยทีเดียวนะฮะ free game มาแล้วนะครับผมมาดูทุกท่านนะครับผมสวยๆจัดไปนะครับผมมาดู สวยเลยนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผม มาเหลือสี่ฟรีครับผมนะผู้ชมทุกท่าน เอาละนะ free game มาลาย <laughs> มาลายแถวแรกไม่เข้า ไม่งั้นได้เล่นนะครับผมยีราฟ ยีราฟ เย็ดเค ไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยเอาดิ ว้ายสิงโตครับผมคุณดู โบบาจัดเลยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อลังการงานสร้างที่มาเลยคนดู สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับฟรีเกมสิบสองฟรีได้มาสามร้อยสี่บาทนะครับผม bet <coughs> bet สามบาทนะครับผม เดี๋ยวเพิ่ม bet กันหน่อยแล้วกันนะครับผม bet สิบบาทไปเลยนะครับผมดูทุกท่านมา เอาแล้วครับผมพอดู ยังไงครับพอดู ยังไงครับพอดู โอ้โหได้ลุ้นฟรีเกมอีกแล้วคนดูยังไงวันโหมดครับผม ไม่เข้านะฮะ ก็พอจะได้ลุ้นอยู่นะครับผมดูอย่างเงี้ย มันแตกรัวจริงนะคนดูมันเวอร์ มันเวอร์เกินไปแล้วดูดูแล้วจำแล้วนำไปใช้นะครับผมมาดู สุดจัด อันนี้แค่ bet น้อยๆนะ โอ้โหของแท้ว่ะคนดูของแท้แล้วบอกต่อนะฮะ สุดจริงนี่ครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดบาท สองพันละนะฮะทุนสามร้อย คุ้มแน่นอนผมบอกเลยงานนี้หวานเจี๊ยบ เอาเฮ้ยเริ่มเงียบเลยก็ดูเงียบยาวเลย สงสัยกำไร สองพัน พอโอ้โห เกินไปนะครับผมมาดูไม่คิดจะแตกเลยหรอคนดู ก็โอเคละกันนะครับผมมาดูสำหรับวันนี้ก็ทุนสามร้อยได้มา สองพันห้าร้อย บาทนะครับผมก็โอเคเลยสำหรับเกมนี้นะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ